มีผลไม้พี่น้อง ผลไม้ หนูไปซื้อผักด้วยนะ
ฮะ
เอาให้น้องไปซื้อผัก
ไปซื้อ
มีผัก มีผักกินกับอันนั้นหรือเปล่า เอาไปขึ้นรถก่อนสิ ผักที่จะไปทำป่นใส่แจ่วมีไหม น้องนุ่น นี่ไงข้างๆ อ่ะ ทีนี้ไปซื้อกับข้าวแลงดีกว่า ไปซื้อกับข้าวแลงดีไป รู้สิกินป่นกินแจ่วนำกัน ไปเบิ่ง
ผู้ใดก็รับเบิ่งแน่
คือว่าปิดประตู ขายปลานิลได้เหรอ สวัสดีค่ะพี่น้อง อ๋อ เขามีกล้วยทอดด้วย มีกล้วยทอดนำเว้ย เอาหน่อย
อันตัวสิไปไส ล่วงไปเลยบ่
มัน
โอ้ ที่เมียบ้านเฮาบ่บ้านนี่
เอามัน 20 จ้ะ
โอ้
มีมัน ใส่ว่างหันเด็กน้อยซื้ออีหยังนำแน่ ตัวนี้เขาบ่ได้ซื้อนำบ่
บ่ค่ะพี่ เพิ่นเอามีแอปเปิ้ล สาลี่ แล้วก็องุ่น
ค่ะ จะร่วมจ้ะ เอามันอย่างเดียวก็ได้ค่ะ น้องนุ่น จ่ายอันนี้ด้วยนะ 20 มัน มีส้มโอนะคะ มีส้มโอ มีกล้วย พี่ติ๋มจ่ายด้วยมัน สิได้ไปเสียบกฐินใบน้อย กฐินบ้านโนนสวน แต่ว่ายายแล่นหาแลกเงินอยู่ไปเสียบ โอเคจ้ะ ลงยูทูบค่ะ แม่ค้าอยู่ไส ขายอยู่บ่อนใด บอกพี่น้องว่าเบิ่งนี่ อยู่หม่องสาหนองคำพี่น้อง ใครผู้ใดไกลไปไกลมาอำเภอสำโรงเนาะ แวะมากล้วยทอด มีอะไรบ้าง ยก มีลูกชิ้น มีปลาทอด ไก่ทอดนะคะพี่น้อง
มากินปลาลูก กับปลาสดก็มี
อ๋อ เพิ่นสั่งอีหยังไว้แม่ นี่บ่
โอ้ 20 บาทลูก ตั้งปลาแหน่ มีอยากคั่ว
อ๋อ สิกินป่น
โอ้ ป่นกับป่นได้
บ่ อันนั้นป่นอันนั้นแม่ แมงแคง
20
กินอาหารป่า
20 บาท
เอา นี่ค่ะ
ค่ะ เปิดใหม่แน่
เปิด เอา เปิดร้านใหม่บ่นี่
แม่นลูก กำลังลงใหม่
เอาไปกินกับตำส้มบักถั่ว ของนู่นเอาไหม ตลาดมี ที่บ้านเรามีไหม ฮะ มีเหรอ เออ
20
โอเค ขึ้นเลยพี่พิมพ์ โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า มาซื้อผลไม้คุณตา สวัสดีค่ะพี่น้อง ผลไม้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง แฟน ฮะ ปิดสิ แฟน นี่ซื้อนี่มาเผื่ออยู่นี่ <laughs> เนี่ยมารับลงรับ แฟนนี่นะ ซื้อนี่นะ ซื้อมัน มังกร มังกร เมื่อยพี่น้อง ฮะ กูปิดแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงจ้า บ๊ายบาย